เร็วนะยายมาฟ้าไปได้เขาวิ่งว่าน้ำสิมาแห้งนี่ฝนสิตกอยู่นี่
โอ้ยเฮาสิทันในเมื่อบ่พุ่นน่ะก้อนเมฆก้อนนั้นมันเหลเอ็มเอ็มอยู่แถวนี้โอ้ยน้ำท่วมทางมันสิไปได้บ่ล่ะนี่
จังหวะนี่แหละคุณจะไปนั่งฟังนั่นบ่
อืม
อืมเอา
สิบ่
อืมจังซี่แหละเออ
เอา
เอา
เสียงคน
พ่อใหญ่น่ะไปไปหยังบัดนี่
เออ
คนบ่นี่มันคนบ่นี่
โอ้ยโอ้ยรถเด้อรถรถ
คนคนโอ้ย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 
เอาสิไปอีหยังเนาะบาดนี่
เออสิไปยัง
สิไปงมหอย
โอ้ยไปงมหอยจังไหนฮะนี่
เออ
น้ำกำลังแกงกำลังขึ้นแหม
เออ
เออก็น้ำขึ้นแล้วสิมางมหอยสิเด้
เอา
โอ
อยาก้หอยอยากอ้อมหอย
ย
โอ้ย
โอ้ยอันอยากก็คือบ่ซื้อกินเอาจักป่าจักหอยเขาขายทื่อๆอยู่พุ่น
แมนอยู่
เฮ้ยซื้อมันบ่แซ่บ
เอาไปยายมันก็สิบ่แซ่บพ่อใหญ่
เออมัน งมเอามันจังแซ่บ
โอ้ย
ไม่เห็นบ่อ่านหอยยังเฮือนไก่งมซุมื้อ
โอ
ว้าย
เออ้
ย <laughs> อันตา
เออมันจังแซ่บ
ตาดีกว่ากะบ่ว่าดอกอันนี้
เออ
จังได๋สิไปงมหอยแม่ตาบ่เห็นหุงแหม
แมนเฮ็ดจังได๋คือสิงมได้
คนตาดีก็งมคือเก่าหอยหั่น
เอ้ย
เออบ่ได้จับบ่เลยดอกอัน
เออ
บ่เกี่ยวกันกับตาบอดตาดีเอออันนี้เห็นตาตาดีตาบ่บอดก็ได้งมจับเอา
ตา
เออ
โอ้ย
เออมันจังแซ่บ
อือหือ
ตาดีก็งมกินคือเก่า
เออ
เออ
เป็นแม่นความ
เออ ปลากระหลวงว่าหลายกระดอกกระเดี้ยนอไม่ใหญ่คือบ่ไปหาซื้ออยากซื้อกิน
เฮ้ย เออ เออ
โอ้ยมันบ่แซ่บปลานั่น
เอา
ยังว่าบ่มักปลา
เอาบ่มัก
เอา
ข่อยมักหอยข่อยมักหอย
โอ้เพิ่นมักหอย
อืม
เออยังห้อนข่อยงมซุมื้อกินซุมื้อได้
เออโอ้ย
เอากินซุมื้อนี้ก็ยังสิไปง่อมอยู่บ่พ่อใหญ่เจ้าก็ได้
เอ้ยมันคนละหอยอันนั้นมันคนละหอยอีลา
เอา
เอออันนี้มันนั่นหอยหอยหน้าหอยงมอันนั้นมันหอยไงเออสิไปไสนี่
ก็สิเมื่อพุ่นละเนาะ
สิเข้าเมื่อแล้วฟ้ามืดมาได้ฝนสิตกเจ้าสิไปอยู่ติ
เออฝนสิตกเลย
นี่ไปย่านอย่างสนามสนในทางฝนนี่เนาะ
เออ
โอ้ย
เจ้าสิไปจังไดมันสิบ่ตกน้ำตกในบ่แม่
ไอ้ที่ลงงม
เออเบิ่งเด้อน้ำ
อันมันขึ้นฮอดไสแล้วนะมันขึ้นฮอดไสแล้วนี่
นี่เด้นี่เด้มันใกล้สิฮอดน้ำแล้วเด้
เออ
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะบ่บ่เมื่อน้ำหมู่ข่อยพี่มา
บ้า โอ้ยไปไปไปมึงจะเมื่อแล้วใครจะลงขอไปย่านดอกน้ำมาสาน้ำ
เออ
แม่นบ่เนาะบาดนี้
เออเจ้าสิบ่ตกน้ำบ่พ่อใหญ่มาเมื่อนี้นะ
ว้ายย่านหยังน้ำ
เอา
โอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่าตาบอดขี้คุย
โอเค
อืม
ไป